วันนี้เราเจอปัญหาอยู่เราบอกว่าปัญหาเราใหญ่มาก ปัญหาเรา ไม่มีทางแก้ไขได้ คุณคิดผิดครับ วิธีการแก้ไขปัญหาของผมที่ผมใช้2ข้อเลย 1. ทุกปัญหาบนโลกใบนี้ไม่ว่าจะน้อยจะใหญ่จะมากมายมหาศาลแค่ไหนจำเอาไว้เลยครับว่ามันไม่ได้เกิดกับคนคนแรกบนโลกใบนี้พอเข้าใจไหมครับมันไม่ได้เกิดกับคนคนแรกบนโลกใบนี้หมายความว่า ไม่ว่าจะเป็นปัญหาการเงินปัญหาชีวิตปัญหาครอบครัวปัญหา การทำธุรกิจปัญหา ทุกอย่าง บนโลกใบนี้ไม่ได้เกิดกับคุณครั้งแรกบนโลกใบนี้แสดงว่ามันเกิดมาแล้วไม่รู้กี่ร้อยกี่พันกี่หมื่นกี่แสนล้านครั้งมันเกิดขึ้นมาไม่รู้กี่เจเนอเรชันที่ผ่านมาสมมุติยกตัวอย่างปัญหาการเงินปัญหาการเงินนะครับ ยุคปู่ยุคทวดยุคตั้งแต่พุทธศักราช 2,300 2,400 2,500 มาจนถึงทุกวันนี้ 2563 ปัญหานี้ก็ยังมีอยู่ในปัจจุบันแต่มีคนหลายเจเนอเรชันที่สามารถแก้ไขมันได้และอัปเกรดตัวเอง สูงขึ้นไป จากคำว่าดิ้นรนหรือปากกัดตีนถีบใช่ไหมครับแสดงว่ามันมีวิธีการแก้ปัญหาอยู่แล้วในอดีตในอากาศในที่ไหนก็ตามบนโลกใบนี้ในอินเทอร์เน็ตเราที่เจอปัญหาณวันนี้มันแค่ไม่เจอวิธีการแก้ปัญหาหรือไม่รู้จะไปหาวิธีแก้ปัญหาจากใครที่ไหนเท่านั้นเองใช่ไหมครับหลายคนพอเข้าใจคอนเซปต์นี้แล้วอันนี้คือวิธีแก้ปัญหาสำหรับผมเองในความล้มเหลว 26 ปีมันกลั่นกรองให้ผมรู้ว่าทุกปัญหาบนโลกใบนี้ครับไม่ได้เกิดกับผม ครั้งแรก ผมรู้แล้วว่ามันเคยเกิดมา ไม่รู้กี่ร้อยกี่พันครั้งแล้วแล้วคนเหล่านั้นหรือท่านเหล่านั้นในอดีตก็ได้สร้างวิธีแก้ปัญหาเอาไว้แล้วแล้วเขาก็แก้ไขได้แล้ว ไม่รู้กี่ร้อยกี่พันเจเนอเรชันอาจจะเป็น10ปีอาจจะเป็น100ปีวันนี้เราเจอปัญหาอยู่เราบอกว่าปัญหาเราใหญ่มาก ปัญหาเรา ไม่มีทางแก้ไขได้ คุณคิดผิดครับคุณคิดผิดมาตลอดว่าปัญหาไม่มีทางออก ปัญหามันมีทางออกครับเพราะว่าปัญหาเนี่ยไม่ได้เกิดกับคุณ ครั้งแรกบนโลกใบนี้มันเกิดกับคนเจเนอเรชันก่อนหน้าเราไม่รู้กี่ร้อยกี่พันกี่ล้านคนแล้วครับเขาเหล่านั้นมีส่วนหนึ่งที่ค้นพบวิธีการแก้ปัญหาค้นพบวิธีการแก้ไขสถานการณ์แล้วผ่านมันไปได้แสดงว่าเขาเหล่านั้นที่ตายจากโลกนี้ไม่รู้กี่เจเนอเรชันนะครับเขาได้ทิ้งวิธีการเอาไว้วิธีการที่แก้ไขปัญหาต่างๆที่เรากำลังเผชิญอยู่เนี่ยเอาไว้บนโลกใบนี้เราแค่ต้องการออกไปหาวิธีการแก้ไขปัญหาออกไปหาใครล่ะออกไปถามผู้มีประสบการณ์เราเผชิญกับปัญหาการเงินเราหาใครสักคนหนึ่งที่เคยจนแล้วก็รวยขึ้นมาเขาทำยังไงเขาคิดอะไรทำอะไรลองไปศึกษาเขาหรือ มากกว่านั้นไปหาคนที่ล้มเหลวเป็นหนี้ติดลบแล้วกลับมายืนอยู่บนจุดของคำว่าสบายสบายในที่นี้คือมีกินมีใช้อยากซื้ออะไรก็ซื้อใช่ไหมครับมีเงินเหลือเก็บแล้วก็อาจจะมีทรัพย์สินบ้างบางส่วนอะไรอย่างนี้ครับนั่นแหละครับลองไปศึกษาเขาลองไปค้นหาวิธีการจากคนเหล่านั้น แล้วเราจะได้รู้ว่า อ๋อ มันมีวิธีการแก้ปัญหาอยู่แล้ว 2 วันนี้ของปีหน้าวันนี้ครับวันที่ 10 เมษายนของปี 64 ยังไงมันก็ต้องมาถึงไม่ว่าคุณจะมีชีวิตอยู่หรือไม่โลกนี้จะต้องเจอกับวันที่ 10 เมษายน 2564 อยู่แล้วนะครับคุณจะนิ่งๆนอนๆเพื่อให้เวลามันผ่านไปก็ได้แต่สิ่งที่แน่นอนที่สุดคือวันนี้ของปีหน้าจะต้องมาถึงอย่างแน่นอนใช่ไหมครับมันอยู่ที่คุณแล้วล่ะครับว่าคุณจะผ่านมันไปได้ยังไงคุณจะนั่งนั่งนอนนอนเพื่อให้เวลามันผ่านไปก็ได้หรือคุณจะลุกมาแก้ปัญหาแล้วผ่านมันไปด้วยตัวเองก็ได้มันทำให้คุณแข็งแกร่งขึ้นมันทำให้คุณเผชิญกับปัญหาได้จำเอาไว้เสมอว่าวันนี้ของปีหน้าจะต้องมาถึงโลกนี้อย่างแน่นอนปัญหาที่คุณเจอวันนี้ครับยังไงซะคุณจะต้องก้าวผ่านมันไปอย่างแน่นอนอย่างน้อยก็ด้วยกาลเวลาที่จะพาคุณก้าวผ่านไปแต่ถ้าคุณบอกว่าขอนั่งนั่งนอนนอนแล้วก็ทิ้งมันไว้อย่างนั้นกาลเวลานี้จะยืดยาวมากเพราะกาลเวลาไม่ได้ช่วยแก้ไขอะไรแต่ถ้าคุณลุกขึ้นมาแล้วเปลี่ยนแปลงตัวเองแล้วเดินเข้าไปกล้าเผชิญแก้ไขมัน กาลเวลานี้อาจจะสั้นนิดเดียวมันจะค่อยๆดีขึ้นแล้วปีหน้าของวันนี้จะต้องมาถึงคุณแน่นอนแล้วคุณจะมองย้อนกลับไปในปัญหาเก่าๆหรือปัญหาวันนี้ของปีที่แล้วว่าอย่างน้อยผมก็ก้าวผ่านมันมาได้อาจจะด้วยอะไรก็ตามอาจจะด้วยกาลเวลาที่มันค่อยๆพาผมผ่านมามันเจ็บปวดมันยังเป็นความทรงจำแต่ถ้าคุณกล้าเผชิญแล้วไปหาวิธีการแก้ปัญหาจากข้อที่1เมื่อกี้มาบวกรวมกับข้อที่2เมื่อคุณรู้แล้วว่ายังไงก็ตามคุณจะต้องผ่านปัญหานี้ไปในปีหน้าแน่นอนมันทำให้คุณรู้อยู่แล้วว่าคุณจะต้องผ่านปัญหานี้ไปได้อย่างแน่นอนแต่ด้วยวิธีการอะไรมันอยู่ที่คุณเลือกคุณเลือกได้ที่จะเผชิญมันคุณเลือกได้ที่จะนิ่งๆนอนๆไปวันๆผมใช้2วิธีนี้ในการแก้ไขปัญหาชีวิตในช่วงหลังที่ผม ผ่านวิกฤตมาแล้วหลายต่อหลายครั้งไม่ว่าจะเป็นที่บ้านไม่ว่าจะเป็นตัวผมเองซึ่งมันทำให้ทุกครั้งที่ผมเจอปัญหาผมรู้อยู่แล้วว่าข้อหนึ่งคือปัญหานี้ไม่ได้เกิดกับผมครั้งแรกบนโลกใบนี้มันเกิดขึ้นก่อนหน้านี้แล้วไม่รู้กี่ร้อยกี่พันครั้งผมรู้อยู่แล้วว่าวิธีการมันอยู่บนโลกนี่แหละผมแค่ไม่รู้ว่าผมต้องทำยังไงผมแค่ต้องออกไปหาวิธีการเพื่อนำเอาวิธีการของคนที่แก้ไขปัญหานั้นสำเร็จแล้วเนี่ยมาใช้ในแบบของตัวเอง2คือถ้าผมยังไม่เจอ หรือผมยังหาวิธีการแก้ปัญหาไม่ได้อย่างน้อยๆปีหน้าของวันนี้ กาลเวลาจะพาผมผ่านปัญหานี้ไปได้อย่างแน่นอน ซึ่งมันจะเจ็บปวดมากที่ ผมจะต้องอยู่กับปัญหานี้ไป ในระยะเวลาที่นานมาก และกาลเวลาจะค่อยๆพาเราผ่านไป ถ้าคุณรับได้ แต่ถ้าคุณรับไม่ได้ย้อนมองข้อหนึ่งปัญหานี้ไม่ได้เกิดครั้งแรกบนโลกใบนี้ มันเกิดขึ้นก่อนหน้านี้แล้วไม่รู้กี่ร้อยกี่พันครั้ง แล้วไปหาวิธีการแก้ปัญหา คุณจะต้องผ่านปัญหานี้ไปได้อย่างแน่นอนสำหรับวันนี้ Nest We Healthcare ลาไปก่อน สวัสดีครับ